มัลลิกา บุญมีตระกูลมหาสุขอดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ลงสมัครหัวหน้าพรรคคนใหม่แต่เธอรู้นะคะว่าสถานการณ์ค่อนข้างหนักและท้าทายมากแต่อยากปฏิรูปพรรคอย่างจริงจังก่อนที่เธอจะลงสมัครตัดสินใจอยู่นานมากค่ะและเพื่อพรรคต้องการบุคลากรที่มีความหลากหลายจึงลงสมัครถึงเวลาแล้วที่คนรุ่นใหม่จะนำพาพรรคก้าวข้ามสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงให้ได้ลุกขึ้นมาเพื่อที่จะนำพาพรรคประชาธิปัตย์ก้าวข้ามสิ่งต่างๆไปด้วยกันมัลลิกายังย้ำอีกนะคะว่าจะไม่มีการถอนตัวและอยากสร้างปรากฏการณ์ว่าพรรคประชาธิปัตย์มีพระแม่ธรณีบีบมวยผมดังนั้นถึงเวลาแล้วที่จะมีผู้หญิงสักหนึ่งคนเธอมีความมั่นใจในตัวเองอยู่แล้วว่าเราจะเป็นผู้หญิงคนเดียวถ้าไม่มีการเสนอชื่อผู้หญิงคนอื่นและเรามีแผนปฏิรูปพรรคอย่างจริงจังในการพาพรรคเดินไปข้างหน้าและมั่นใจว่าสมาชิกพรรคจะเห็นจุดที่แตกต่างออกไปไม่เหมือนเดิมพร้อมย้ำสุดท้ายนะคะว่าพรรคประชาธิปัตย์ยังคงอุดมการณ์เช่นเดิมแต่สิ่งที่ต้องเปลี่ยนคือยุคสมัยและเครื่องมือที่ใช้การเข้าถึงประชาชนจะต้องเข้าหาประชาชนมากกว่าให้ประชาชนเข้าหาค่ะใครจะได้ครองเก้าอี้หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนใหม่ร่วมติดตามไปพร้อมๆกันทั่วประเทศค่ะขณะนี้นักข่าวของเราประจำจุดเพื่อรายงานสดนะคะให้ทราบพร้อมๆกันทั่วประเทศค่ะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ